สวัสดีครับผมนายสันติภาพชำนาญกิจนะครับ นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนะครับอำเภอเขาสวนกวางครับ สงสัยไหมครับว่าผมมาทำอะไรที่นี่นะครับสปช อุดรธานีนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำความรู้จักกับครัวเรือนครัวเรือนต้นแบบนะครับของ อำเภอเขาสวนกวางที่มาร่วมกับผมนะครับสองท่าน นะครับของอำเภอเขาสวนกวางนะครับสองท่านครับ ก็จะเป็นความรู้สึกของวันแรกนะครับที่เรามาอบรมนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปครับในวันสอง สาม สี่ครับเพราะว่าเราอบรมด้วยกันทั้งหมด ห้าวันครับ ครับ
ก็เลย หาวิธีให้ท่าน
ปริมาณของคอกเราและวัสดุที่ใช้บางทีถ้าเป็นฟางมันย่อยสลาย แล้วในขณะ
ขอกลับบ้านมาจะเฮ็ดไว้แล้ว
ตัวนี้ก็คือ ครับก็คือห้าชั้นได้แล้วแต่คอกเล็กคอกใหญ่แต่
เวลาเข้ามามาจะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็เป็น วันที่สองแล้วนะครับสำหรับการเข้ารับการอบรมนะครับของโครงการ โคกหนองนาโมเดลนะครับซึ่ง วันนี้เราก็ได้มีการนะครับทำกิจกรรมฐานเรียนรู้นะครับหก หกฐานครับคือหกจุดนะครับโอเค หกจุดเก้าฐานเรียนรู้นะครับก็จะมีฐานเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับก็คือคนรักแม่ธรณีนะครับ ฐานที่สอง ปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับฐานที่สามคนรักสุขภาพนะครับ แล้วก็ฐานที่สี่ คนมีน้ำยานะครับแล้วก็ฐานที่ห้าคนรักน้ำนะครับ สำหรับฐานที่หกนะครับฐานที่หกเราจะเป็น คนรักแม่โพธิ์ศพนะครับแล้วก็คันธาทองคำนะครับแล้วก็ สำหรับ ฐานที่แปด จะเป็นคนรักป่านะครับแล้วก็ฐานสุดท้ายจะเป็น คนรักดินนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับก็เราก็ทำกิจกรรมนะครับของวันที่สี่แล้วนะครับวันที่สี่แล้ว ตอนนี้นะครับ คณะกำลัง คลองไส้ไก่กันนะครับ มาดูวิธีการดูดกันครับ
จืดมันจืดมันคงใช่
ครูมาตั้งไว้นี่เฮาต้องการเหลวต้องการนั่นมา